มาถ่ายโปสเตอร์และ teaser OKWEGO Party First Fan Meeting ค่ะ
อย่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าอีอานนท์แล้ว
ชาวนากับงูเห่า
ตัวอะไรเอ่ย
เฉลย
จะบอกอะไรให้นะ
ว่า
ไปบอกอีแบทสิกูสั่งข้าวมาเป็นร้อยกล่องสั่งข้าวมาเป็นร้อยกล่อง อยากจะแดกซาลาเปาหมูแดงอ่ะ
เออมันรู้ป่ะเนี่ยว่ามีข้าวกล่อง
เออดอก
แล้วมันพูดว่ามาแต่เช้าต้องได้กินข้าวเช้ากูก็ไม่สั่งข้าวแล้วสั่ง
เออ เห็นไหมล่ะ
อ้าวเขาก็อ้าวเราก็รู้ ก็บอกในกลุ่มแบบว่าสั่งมา 35 คนกูยังจำได้เลย
เออเห็นไหมล่ะ
มึงตอนประมาณ 5:30ครับถามว่าจอดที่ไหนก็ว่าชั้น3ด้วยการโทรมา 5:45ชั้น3เนาะ
ทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะแล้วรีบแต่งแล้วแต่รีบกลับ
รู้ปะเนี่ยว่ามีถ่ายรวม 9 คน ฮะรู้ปะเนี่ย ไม่ได้มีแค่เรานะวันเนี้ย เอาไปส่งเพื่อนดีกว่า
บิวมันเสร็จก่อนแล้วก็กลับก่อนเลยหรือไง
อันนี้ของเพื่อน
เนี่ยไปให้มันแล้วไปถามมันซิว่าอันนี้คือรีบแต่งรีบกลับเหรอ
ว้าว
พัดถามว่ารีบแต่งรีบกลับเหรอ
แต่งคนแรกจะได้ไปคนแรกเกลคนแรก
รู้ป่าวว่าเขามีข้าวกองให้พัดถามมา
รู้แต่กลัวมันยังไม่มาไม่ถึงไงนึกออกป่ะเออมันเงียบกันทั้งหมดอ่ะ
มืออาชีพพร้อมแล้วนะคะสำหรับการ make up เพื่อ มาถ่ายโปสเตอร์และ teaser OKWEGO Party First Fan Meeting ค่ะ แล้วนี่เรามีผู้ช่วยด้วยนะคะ
ไปดูกันค่ะ
กูให้แป๊กด่าดีกว่า ว่าไง น้องมึง
เยี่ยมาก
ตั้งนาน
ตั้งนาน
ไม่พูดอ่ะไม่อยากทำอะไรแล้ว
ด่า
อันนี้หนูมาทำอะไร
มาเป็น บอกเบคทีนึงค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาถ่ายโปสเตอร์โปรโมทอันนี้
ถ้างั้นพี่ขอ อะไรนะ
คนที่ดูคลิปนี้อย่าคิดว่ามันได้ตังค์นะมันถามกูว่ามีข้าวกองครบตามมือไหมพอครบปุ๊บมาเลย
ไม่มีงานจ้าง
ไม่มีงานจ้างอะไรทั้งนั้น
พี่ขอฝากกล้องไว้ที่น้องวิวค่ะ
เจอกันค่ะ
วันนี้แต่งเป็น เมริดา แต่งเป็นเมริดาค่ะจากเรื่อง Brave นะคะ
มาค่ะ
โชว์ลีลาอลังการเห็นไหม นี่กระโปรง feel ตะไคร่น้ำ
ฉันอยากใส่ inspire มาจากเจ้าหญิงเบล จาก Beauty and the Beast ซึ่งจริงๆ เหมือนเป็น The Beast มากกว่าซ้ำ
เป็นอันนี้ค่ะชุดฤาษีค่ะได้แต่งเป็นฤาษีจากสามเสียนนะคะ
อุ้ยใส่ไม่ถึงอ่ะ
สวัสดีครับ เจ้าสาว หน้าเจ้าสาว
แต่
ก็เจ้าสาวไม่มีแต่ เหมือนเจ้าสาวปะพอเป็นเจ้าสาวได้ปะ เออเห็นไหมล่ะหน้าไม่ได้ยากแต่ช่างเขาว่าเขาก็เลยมาเยอะ เฮ้ย
ใช่ลุกเรามาเลยเพราะบ้านใกล้
บ้านใกล้หรอนี่ไกลมากเลยเหรอ
ใกล้บ้านฉันแบบ1 นาทีเธอเชื่อไหม อีสัตว์ มึงแรงมากนี่สุขุมวิท101หนองคายไปหาอานนท์ค่ะ
อันนี้วันนี้พี่พัดแต่งตัวเป็นอะไร
แต่เป็นเจ้าบ่าวของอีอานนท์อีกที ใช่ ใช่แต่เป็นเจ้าบ่าวให้อานนท์อีกที
วันนี้เป็นงานแต่ง
ใช่ เดี๋ยวอินโนมันเกอร์
วิกไม่หนักหรอกค่ะแต่ช่างน่าจะคิดหนัก
แล้วก็ช่างก็น่าจะหนักใจค่ะ
นานมาก
สวยจริง
เห็นไหมล่ะ
งั้นไม่เป็นไรงั้นเราพอแค่นี้ดีกว่ามิว ช่างหน้าบอกให้สู้อีผมส้มหน่อยเอาอะไรไปสู้งั้นกูพอแค่นี้ก่อน
เพราะผมก็ชนะแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไร
วันนี้มาในธีมนักรบนิรนามเพราะเราเป็นทหารเสือสาว
ทุกคนค่ะ
นักรบนิรนามต้องมีคนตายในสนามรบบ้าเอาและนี่คือวันเกิดนะคะ Happy birthday to you
ครบรอบ100 ปีพอดีค่ะ
ใช่
เรายังไม่แต่งเราสวยกว่าคนที่แต่ง
แต่งแล้วค่ะ
มันน้อยไปไหมคะมันน้อยไปไหมคะ
ช่างว่าทานข้าวก่อนหรือว่าแต่งเลย
น่ากลัวมาก
สวยเลยนะถือว่าสวย
นั่นคือบุญรอด เอาบุญรอดมานี่เลยนั่งแต่งหน้าก่อนเลยเพราะว่าด้วยโครงหน้าด้วยอะไรปกติแล้วจะต้องจ้างพวกแบบกรมทางหลวงอะไรเงี้ยมาช่วยปูพื้นก่อน ใช่แต่ว่าอันนี้คือต้องใช้เวลานิดนึง
ผมยาวมาก เดี๋ยวเสียวขาดนี่คือเสียวขาดเลย
แกเอาไปใส่ในชีวิตจริงอะมัน
ไม่แต่แรกคุยไม่สวยเลยว่ะคุณสวยกว่า
จบ
มึงแล้ววันคอนจริงอ่ะกูแบบอ้วนขึ้น
มันไม่อยากอ้วนขึ้น
วันคอนจริง
กูชอบมากที่แบบ
มึงก็อย่าอ้วนขึ้นสิมึงห้ามกูได้หรอกมึงดูการกินของกูด้วย
วันนี้ชุดเป็นอะไรคะพี่โอ
เป็นมูหลานค่ะมูหลานมาแล้วสาวหมวย แต่สาวหมวยยังไม่ตื่น
ไม่ตื่นเลยแล้วก็จะไม่เห็นตายอยู่แล้ว
แล้วเสียงเหมือน
ตัวไทยกันก่อนนะ
มาแล้วค่ะอยากได้ดาบคมๆสักอันหนึ่งจะมาฟันคน
ซึ่งต้องต่อสู้กับธนู
เจฟิล์ม
ยังสวยอยู่ไหม
สวยเวอร์สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือน
สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนน้อย ยังไงวะ
ไปแล้วด้วยซ้ำผมยาวคนนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ เป็นฤาษีครับวันนี้
พี่ฟิล์มก็ยังลงหน้าไม่แล้วนะคะ
ให้ใจแบบผู้หลัง
ว้าวเราไม่แน่ใจแล้วว่าพี่อานนท์คือใคร
รอก่อนรอก่อน ของกำลังมา
ข้างหลังคือแพทริยาอังกฤษแต่ข้างหน้า
คือมาลสี
แคทยามาแล้ว
จบ อันนี้ขึ้นชกไฟไหน
เดี๋ยวชกมึงคนแรกเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ขา
เขาจะไม่รับงาน OKWEGO แล้วค่ะรูปอ่ะ
รู้สึกว่าท้าทายไหมคะอาชีพเรา
ก็ท้าทายนะคะดิวมาบอกว่าแต่งหน้าผู้ชาย
ทุกผู้ชายนะคะ
กันหมด
ทุกคนคือแต่งหน้าผู้ชายอยู่นะคะตอนนี้
ทุกคนได้รับดีเหมือนกันหมดถามช่างทุกคนได้ แต่งหน้าผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ทำผมผู้ชายค่ะ
แต่มาถึงใส่วิกก่อนเลย อย่าไปยืนใกล้ฉันแล้วกันค่ะในเฟรมอ่ะ แก
ถ้าไฟไหม้อ่ะติดไฟคนแรกค่ะ
ไม่ใช่ตายคนแรกเลยค่ะ
เจพัทไม่น่าเชื่อว่าแอเรียล ไม่น่าเชื่อว่าแอเรียลเมืองไทยจะผมฟูเหมือนเออร์ซูล่าขนาดนี้ มาถึงกูด่าก่อนเลยค่ะอีเดอหนึ่งเซต
ช่วยเอาไปชุดอินเดียนี่ที
มึงแล้วพออ่านแค่บอกว่าเหมือนเออร์ซูล่าก็คือเหมือน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาชุดเนาะได้ค่ะปะ
เจ้าหญิงจัสมีนมาลา
ออกมาเป็นผู้ชายเวอร์นะคะเอ้ยแต่ถ้าถอดก็คือ
ไม่ต้องก็ได้
รวยควยเลยนะ
ไม่ต้องก็ได้ลอง
ลองเฉยๆได้ค่ะ
ว้าว
อุ้ยเก๋มาก ได้อยู่ เห็นไหมล่ะมาละเขามาละ
โอเคเอวมาละเอวมาละ
ตึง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  แล้วคืออันนี้ไม่ใช่จัสมินอันนี้2002ดีว่าลาตี
แต่วันนี้คอนเซ็ปต์คือมาตาลดาด้วยซ้ำ
เอ้า จบ
เพราะเรามีมาตาลดาหนึ่งคน
ได้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยเอาล่ะ
นมแน่นเกินสวยละ
อุ้ยขอปิดแบรนด์ก่อนนะคะ ขอปิดแบรนด์ก่อนนะคะ มัวหน้า เห็นไหมล่ะ คุณรอดเท่ากับไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวมันหาว่าแกล้งเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนดูไม่ดี ตอนแรกฉันนึกว่าพวกเราอ่ะจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนกันหมดแต่พอฉันเห็นบุญรอดปุ๊บอะอ๋อมีเจ้าชายด้วย
มีพี่อานนท์ด้วยค่ะพี่มงด้วย
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้แต่งเป็นฮาโลวีนเอา จบ ไม่เมื่อกี้ทูบอกว่าวันนี้แต่งหน้าพี่อานนท์กับพี่ฟิล์มแล้วยีบุญรอดถามว่าใครแต่งง่ายสุดชีโบยากทุกคนชีโบยากทุกคน
เพราะว่าเขาให้มาแต่งหน้าชายล้วน
ใช่
คือโจทย์ทุกคนที่ได้รับวันนี้ช่างบอกว่า
โจทย์คือแต่งผู้ชาย
นี่ทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนทายกันหน่อยว่าคุณคนนี้คือใคร ทุกคนรีบพิมพ์ทายเข้ามาเลย คิดทายเข้ามาเลยว่าคุณคนนี้คือใครอ่ะอ๋อบุญรอดไม่ใช่นะคะหม่อมน้อยค่ะ แบบหลายคนทายมาแล้วแบบอุ้ยพี่บุญรอดแน่ๆเลย
ไม่ใช่มาคุม
อ๋อ
ไอ้รอดแกเอาแว่นมาใส่ด้วย100%เลยอ่ะ
ซึ่งพี่อานนท์ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
เริ่มคนแรกเสร็จคนสุดท้าย
เหนื่อยช่างสุด
เวอร์น่ะใครไม่ได้แต่งหน้าไอ้เธอเลย
ๆเจ้าหญิงเบล ของฉัน
เมื่อยแล้วเนี่ย
ตอนนี้
ฉันก็เมื่อยเมื่อยแล้วเนี่ย
ฉันก็เมื่อย
ฉันก็เมื่อย
จะหลับแล้วนะคะ ใกล้เคียงละ
ใกล้เคียง ความสวย อ้าวหัวเราะซะหัวเราะแห้งเชียร์
ขนตายาวกว่าผมด้วยซ้ำ
เอาหลักมาลุ้นกันว่าจะคงแก้ เฮ้ยรถ นี่กระโปรงผักตบเป็นกระโปรงกทม
อย่าเชิดนี่มาในคอนเซ็ปต์ปลาหางนกยูงค่ะอันนี้จะเป็นตัวแม่พันธุ์ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มขยาย
กับตัวละครมู่หลาน ไม่ใช่เนาะตัวละครคืออะไรนะคะ
มึงไม่มีใครเป็นใครเลยตอนนี้
มีอีกคนหนึ่งที่เหมือนสุดๆ
ใครอ๋อมีคนหนึ่ง กูนึกว่าคอสเพย์
เออดอก
เอ้ดอก
เห็นเหลืองแดงแบบนี้ ธรรมศาสตร์ค่ะ
เป็นลีดค่ะชุดลีดธรรมศาสตร์
แต่มองแบบผู้หญิงมาก
เอ้าหญิงแท้อยู่แล้ว
เฮ้ยสวยอ่ะ
อีหมวยมาแล้วอีหมวยตัวจริงของงานนี้มาแล้ว
โอ้ย มันเกย์ประเภทหนึ่ง
ว่าเหมือนกาอารามากกว่าอีดอกใครเคยดูนารูโตะบ้าง อีดอก
ฉันควรหันด้านไหนเพราะฟ้ามาถามว่า
ด้านหลัง
ด้านหลัง
โจทย์คือหันด้านหลังเดี๋ยวก่อนอันนี้ผมมันติดขนตา นี่เธอควรหันด้านไหนด้านหลังค่ะ
แฮกิจถ่ายแล้วค่ะในต่อไปเป็นแฮกิจค่ะ
โจทย์คือ adapt ชุด นี่
ตรงไหนวะ
อุ้ยมึง inner อีฟิล์มได้มาก
ฟิล์ม ขมแมวพุงด้วยขมแมวพุง
ดีมาก
ก็อยู่ป่า
ฟิล์มเปิดไหล่ออกข้างหนึ่งฉันว่าฟิล์มเธอไปหาอะไรติดผมให้ฟิล์มไม่ได้อันนี้มันดูเป็นตัวจริงเกินไป เอากิ๊บอะไรก็ได้เหน็บเป็นแฟชั่นหน่อยเร็ว
งั้นก็เป็นกิฟนี่ไหม
มันเหมือน
กิฟนี่จริงๆ
มันเหมือนมันเดินพาเลทในดิสนีย์ได้เลย
โดนแน่
แก้หน้า แก้ผม
ใครเอาคนท้องมาออกรบ
ฟิ
ล์มหน้าสวยมาก
ฟิล์มน่ารักมาก
เริ่มคลิปค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ดู จริงไป ดูแบบว่าจะฆ่าจริงไป
น่ารักเลย ชอบแบบอุ้ยฟิล์มเหมือนแม่มากไม่ใช่ตัวแม่นะเหมือนแม่จริงๆอ่ะ
อุ้ยเหมือนห้องแบบว่า ห้องที่เจ้าหญิงมารวมตัวกันเลย
เจ้าชายค่ะ เจ้า วันนี้นะคะเรามี special guest ด้วย พี่โอมพร้อมเฮลค่ะ ครับ
ใช่ insert รูปเลย
พี่โอมพร้อมเฮล
ชามา
นี่
ชามา นี่ชามา
สาวเทคนิคผมยิกตาคม
จบ เธอ แล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ชามาเป็นชามปาก
เมื่อกี้ฉันไปถามข้างในว่าอานนท์มารถอะไรใช่ปะแล้วก็ฉันบอกว่าอานนท์มารถกับข้าว และรองเท้าเดียวที่หลุดคือรองเท้าช้างดาว
แล้วฉันถามว่าหล่อนคบเป็นตัวอะไรนะอานนท์เป็นเจ้าหญิงองค์ไหน เพราะว่าฉันเขาจะเป็นโดเรมอน
คู่สีโดเรมอน
สีโดเรมอนสุด
ขอเมาส์นะคะคุยกับช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าบอกว่าเอ้าอ๋อคิด rate มา rate ผู้ชายนี่ทำไมมาถึงแต่งหญิงทุกคนเลยวะ
ตอนนี้เขาบอกว่าแต่งหน้าผู้ชาย 9 คน
ไม่แล้วเดี๋ยวช่างแต่งหน้ากลับบ้านไปติดแฮชแท็กนะโอเควีโกโกงกูปะวะ
เป็นโอเควีโกง
มารับหล่ะ
ว้าว
แล้วก็เดินให้มันเวอร์
แต่มีคำถามข้อหนึ่งไปดูให้หน่อยว่ารอยสักของมู่หลานภาษาจีนตรงนี้เขียนว่าแปลว่าอะไร
ระหว่างตายกับเงียน รบกวนช่วยหาคำแปลให้หน่อยค่ะ เรานั่งอยู่กับป้าแก่เป็น commentator เลยอีหน่อยดูดิ
ป้าแก่
คนไหน คนไหนป้าแก่
โลมาเนี่ย
ป้าแก่
โจมาเพชร
จะเป็นเพชรเหรอ
เหมือนว่า คอมเมนต์เต็ดติ้ว
โอ้ย
พี่แมวเนี่ย
คอมเมนต์เต็ดติ้วคอมเมนต์เต็ดติ้ว
ไม่นะ
ว่ายมาแล้วคุณยายวรนาถ
โดเรมอนมาแล้ว
คุณยายวรนาถสวัสดีค่ะ
ทำไมฉันเห็นชุดชีแล้วฉันนึกถึงดิจิมอนมากกว่า
ไทจีชุดไทจี
ปีกาเดินไปไม่มีวันกลับ
หรือไม่ก็เป็นโปเกมอนนะคะเซนิกาเมะ
ธนาคารกรุงไทยสวัสดี อยาก insert ชุดอะไป insert ชุดกันพวกเรา
จริงๆ อยากคนเดียวแต่ว่าต้องชวนคนอื่นเพื่อให้ดูไม่น่าเกลียด
ใช่
Character นี้เป็นอะไรได้บ้าง ชุดแบบเนี้ย
ฉันจะใบให้ละกัน
ยักษ์จินนี่
เอา
ทำไมมันตรงเรื่องเลยวะ
ใจร้าย
เอาเอง
อันนี้เขาไม่ไว้ตรงหัว หรือว่าหน้าใหญ่
หน้าใหญ่
จริงๆมันต้องไว้ตรงหู
เดี๋ยวนะใส่อันเนี้ยใส่เนี้ยมันกันเชื้อโควิดได้จริงเหรอ
ไม่คืออันนี้เอาไว้ตรงเอวด้วยซ้
มึงแล้วเวลาเอาเข้าปากมึงต้องแหกตรงนี้ป่ะ
นี่เป็นที่มาของเขาว่าแบกว่านประเพณี โอเคสนุกแล้วป้าเราไปด่าที่ไหนกันต่อดี
เปลี่ยน location ให้คนไม่เบื่อเฉย
แต่คอนเทนต์ที่ด่ากันล้วน
อ่ะก็เลยขอแล้วเปลี่ยนที่ด่าใหม่
มา
สนามอารมณ์
ไปเริ่มค่ะ
แล้วบุญรอดอ่ะตอนนี้เพื่อชีวิตสุดๆนะอีดอกมันเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตที่
เหลืออยู่
สั้นมาก
แล้วคือวันนี้วันเกิดชีด้วยนะ
หรอ
ลุคแรกของวัย31ทุกคน
แต่งเรื่องดี
ใช่
ตอนนี้คนนึกว่า300อีเด้อ
3,000 ปี
ไว้ถ้านี่300อีฟิล์มจะเท่าไหร่นะ3 ล้าน
โอ้แรงมาก
สงสัยเกิดวันเสาร์แน่เลยทำไมหมายถึงวันเดียวกับไดโนเสาร์อะค่ะ ฉันก็นึกว่าเกิดวันเสาร์เหมือนกับอันนี้วันเสาร์ตกน้ำมัน
วันเสาร์เป็นบ้าพอเฮียนเกินเหรอ
ด่าพอแล้วค่ะสะใจละไป
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำท่ายังไงบ้างกลัวทำท่าไม่ถูก
สวยมากน้อง
สวยมาก ว่า สวยมาก
แต่งหญิงแล้วมือ
แล้วมือเหมือนคนแก่เลยอีดอก
ตัวอะไรเอ่ย
เฉลย ช่องเก้าการ์ตูนก่อน อันนั้นดูมีแต่ความหวัง
ใช่
ดู storyline
ช่วยยกผมหลังได้ไหมคะ เปิด Prince of Egypt ยังได้เลย จริง ได้แล้วเนี่ยขอไม่มองกล้องได้ไหมคะ มองไปเห็นอนาคต
ไม่เห็นค่ะ
พยายามให้ผล อีดอก last look เท่านั้นรูปเนี้ย
รูปสุดท้าย
ใช่ last look
last look ว้าว
แต่ตัวของร่างกาย
แก
นั่นไง
ลีโอมึงเป็น Doctor Strange หรืออะไรเนี่ย มึงเป็นผู้หลานไม่ใช่หรอ
กดดันมาก
หรือการเขียนคอมันทำให้ดูดุวะ
เออกูว่าที่ดูดุน่าจะเป็นหนอกไหล่หนอกหลังมากกว่า ฉันว่าฉันไม่เหมาะกับการอยู่หน้ากล้องอ่ะฉันเหมาะกับการด่าคนอื่นอยู่หลังกล้องมากกว่า
อย่ากลัวอย่ากลัว
อย่ากลัวค่ะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าอีอานนท์แล้ว กลัวพ่อกับแม่
ชาวนากับงูเห่า
อีเวนเหมือนนี้ดีกว่าจัดจริงจามไปเลยจบ
มึง
เพื่อนเป็นไงบ้างคะเสร็จ part หนึ่งไปแล้ว
คือจะบอกว่าวันนี้มันตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะทุกคน
ตอนบ่ายอานนท์เปลี่ยนรถแล้ว
เป็นรถเป็นไร
จากกังลาว
ไม่ใช่ค่ะกระบะค่ะที่ฟิล์มด่ารถกระบะ
สองกล้วยจากกังลาว
ในส่วนของคุณโอเป็นไงบ้างครับเกิดอะไรขึ้นกับชุดคะ
ก็ดีค่ะก็รีวิวเอาออกไปเลยตัวหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่โป๊ อยากโชว์ เอาไม่ได้อยากโชว์แก้มตูดค่ะ
For reference นี่คือตูดของฉัน right now
ใช่แล้วก็
ปุ๊บ
และในส่วนของฟิล์มเป็นไงบ้างคะ
วันนี้พี่ฟิล์มทำดีมากคือจะบอกว่าคือชีตั้งใจมากเลยค่ะ
มึงรู้สึกรำคาญตรงปาก
คือชีตั้งใจกระเด็นไงกลัวกันมากระเด็นคือพี่ฟิล์มตั้งใจมากแล้วเธอบอกเลยว่าแฟนคลับพี่ฟิล์มทุกคนจะต้องดีใจกับพี่ฟิล์ม
ในเรื่องของอะไร
ในวันหน้ามากๆไม่ใช่วันนี้ ยังไม่ใช่วันนี้
เดี๋ยวนะแล้วคือพอแหวกดูอ่ะตอนนี้หน้าอีเธอร์เลอะไปด้วยลิปเต็มหน้าแล้วเพราะนี่มันแกว่งปัดไปปัดมา
ใช่ใช่
มันเป็นแบบปื้นสีแดงๆ
ใช่ปากมันเหมือนเป็นเลิมอ่ะ
ซึ่งไม่ใช่แปลว่าแบบเลิม
แต่ว่าเป็นเลิม
เลย
ปากฉันได้เหมือนเป็นเลิมแต่ว่าคอยเนี่ยเหมือนโดนดูดเลยด้วยอะไรคะ
รถดูดซ่วม
รถดูดซ่วมค่ะ
อีดอกแล้วถึงขนาดต้องจ้างโทรจอง
อีดอก
มาดูดที่คอ
แล้วคนที่แต่งคอยกูอยู่นี่ค่ะ
ไม่เป็นร่วมด่ากัน
จบ
โอ้เหมือนสุด
แล้วกูงงมากจีวรทำไมไม่มาหุบเอามาใส่หัว
กูจะบ้าตาย
หน้าด่าจะตาย
กับพระเล่นกับเจ้า
โอ้ยพี่มันหน้าด่าจะตายอ่ะ
พี่เมล่า
แต่ก่อนฉันก็สงสารนะแต่พอฉันรู้จักเธอฉันก็เธอก็หน้าด่าจริง
เข้าใจยัง เข้าใจยัง อีดอก
อุ้ยในส่วนของคุณแป๊กเป็นไงคะ
เป็นไงคะ
หลับ
แล้วว่าตลกตื่นชิงถือกล้องเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยแรงเวอร์
เอาดีๆ สวยนะ
ใช่มันมีแว็บนึงหันไปหานนท์แล้วแบบสวยแล้วแต่เรื่องนี้หันกลับ
สวยแบบแวบๆอ่ะสวยแบบแวบ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ่ายรวม 9 คนมันจะถ่ายแค่ไหน
ส่งเข้าโชว์เลยส่งเข้าโชว์
พอเริ่มโดนด่าก็รีบส่งเข้าไปดูอย่างอื่นเลยอีดอก
งั้นดูนมไหม
อุ้ย
เราไปดูกันค่ะว่าถ่ายรวมกันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
เทปยาว
พูดแทรกใจอีเหี้ยถึงเวลาให้พูดไม่พูด อีดอกพอกูพูดแล้วพล
เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2
ไปดูกันเลยค่ะว่าถ่าย9คนจะเป็นยังไง
ส่งด้วยไปอย่างเงี้ยไปเอามาเลย
วิ่ง
ไปดูกันเลย ไป
ไม่เคยเห็นมองอุลตร้าแมนเนี่ย
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะมึง
เนี่ยอุลตร้าแมนผมยาว
MUT -1 วีนาปวีนาลิง
MUT 100 วีนาปวีนาไถนา
อะไรวะ MUT 2 โล 100ค่ะ
ได้ไหมเราดูก่อน หัวเราะหน้าเพื่อนอะไรคือหัวเราะหน้าเพื่อน อันนี้คือโปสเตอร์หลักค่ะ ซึ่งเป็นซีนแบบว่าปาร์ตี้จนเมาดุเดือดอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบว่าปาร์ตี้เพื่อนสาวที่นัดธีมกันมาว่าแต่งเป็นธีมอะไร แล้วก็อันนี้คือภาพตอน final เราอยากให้ทุกคนที่มางานเราสภาพนี้เลยค่ะ <laughs> รอเลยค่ะ
อย่าทำตามนะเด็กๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ดี
นอนแล้วก็แบบ
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์หรือเป็นง่วง
เป็นง่วงด้วยแล้วก็ถือว่าเมาไปเลย จะได้อิน